Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภ และลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่อ่านการงานแล้วก็การเงินประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานของชาวราศีพฤษภและการเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ รวมถึงลัคนาด้วย ในส่วนของการฟังลัคนาราศีก็ยังมีคำถามถามพี่หมอนะคะ มีคอมเมนต์ถามกันเยอะเหมือนเดิม ถามบ่อยดีกว่าไม่เยอะหรอกคอมเมนต์ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ถามบ่อย มักจะเจอคอมเมนต์แบบนี้ว่าตกลงเราควรฟังแบบราศีหรือลัคนามากกว่ากันนะคะ ถ้าใครที่ชอบฟังดวงเนี่ย นะก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าฟังแบบไหนดีกว่ากันนะคะ สุดท้ายเอาเป็นว่าส่วนตัวเนี่ยพี่หมออยากแนะนำให้ฟังแบบลัคนาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะฟังแบบราศีก็ได้เช่นกัน และถ้ารู้ฟังทั้งสองแบบเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เท่าที่พี่หมอเจอในคอมเมนต์แล้วก็รวมถึงลูกเพจและลูกดวง ส่วนตัวเนี่ยแหละ แต่เขาเข้ามานั่งฟังคลิปดวงรวมอะเนาะ บางคนก็บอกว่าราศีตรงกว่าก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าลองฟังดูทั้งสองแบบนะ ใครที่รู้ลัคนาตัวเองเนี่ยให้ลองฟังทั้งแบบราศีและแบบลัคนา แล้วลองตัดสินใจดูว่าอันไหนมันตรงหรือว่าใกล้เคียงคำทำนายแบบไหนตรงกับเรามากกว่านะ เก็บสถิติเอานะคะ เพราะมันคือดวงรวมเนาะ ก็ให้ไปฟังแบบนั้นนะ หรือใครอยากจะอยู่กับพี่หมอบ่อยๆ ก็ฟังมันทั้งสองแบบนั่นแหละไปทุกเดือนได้เช่นกันค่ะ เอาล่ะ พูดเยอะอีกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูการเงินนะ มาดูซิการเงินนะคะของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ขออภัยการงาน เมื่อกี้พูดการเงินหรือการงานเนี่ย การงานนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภ และลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นยังไงบ้าง 10 เหรียญ โอ้โห 3 ถ้วย ทุกคนเห็นไหมว่าไพ่10 เหรียญกับไพ่3 ถ้วยอ่ะ มันต่อกันนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวพี่หมอทำให้ดู แต่มันอาจจะไม่เป๊ะ เอาเป็นว่าไพ่ คือเขาวาดต่อกันค่ะ ศิลปินที่วาดไพ่สำหรับเนี่ย มัน อาจารย์ราชัน 9 ไม้ Chariot อัศวินไม้ The Lover Hangman The Tower เด็กถ้วย และ ว้าว ชอบ ขอจัดหน้าไพ่นิดนึงนะ ชอบพลังงานการงานของชาวพฤษภมากเลยค่ะ ส่วนตัวมองว่าดีนะ เป็นเดือนที่ดีนะ ถึงจะมี Hangman กับ The Tower นะคะ แต่ว่า ก็ยังชอบอยู่ดีอะ มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะ มันสามารถ เจอทั้งเรื่องราวดีๆ และไม่ดีพร้อมๆกันได้นะ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ เอาล่ะ การงานนะคะ ต้องบอกว่าการงานในเดือน โอ้ย พี่หมอก็ไม่ชอบอะ มันเอียงอะ การงานในเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะ นะ ใครทำอะไรอยู่ ลุ้นอะไรอยู่ คาดหวังอะไรอยู่มีเกณฑ์ แล้วจะบอกว่ามันก็เกิดขึ้นแบบฉับพลันด้วยในหลายๆคนนะคะ ที่เด่นๆอยู่ตอนนี้เลยอ่ะ พี่หมอรู้สึกว่า พฤษภหลายคนอ่ะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการงานต่างประเทศ จะบอกว่าการเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้ ถ้าใครกำลังอยู่ในช่วงของการรอวีซ่า รอคำตอบอะไรบางอย่าง มีนะคะ หรือต่อให้ไม่ได้อยู่ในช่วงนั้นด้วย แต่แบบ ก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยทำงานปกติของเรา อยู่ในเดือนนี้เหมือนมันมีเกณฑ์อะที่เราจะได้แบบ ไปทำงานต่างประเทศแบบกระทันหัน ในหลายๆคนนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ นะ มันดูเหมือนจะเหลือจะเชื่อ บอกเลยถ้า Tower ขึ้นมาเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงอยู่แล้ว แต่จะคาดไม่ถึงไปในทิศทางไหน เท่านั้นเองนะ แล้วก็มองว่าอ่ะ กรณีไหนๆก็พูดเรื่องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศซึ่งค่อนข้างเด่นนะคะ บอกก่อน ถ้าเกิดขึ้นนะ มีโอกาสที่มันต้องเลือกแหละว่าจะไปหรือจะไม่ไป แต่ก็เห็นชัดค่ะว่าพฤษภคว้าโอกาสนี้แน่นอนนะคะ ถามว่าทำไมต้องเลือก โอ้โห โอกาสดีขนาดนี้ พี่หมอเป็นพี่หมอ พี่หมอต้องเลือกปะ มันต้องเลือก ต้องเลือกระหว่างอะไรล่ะ ระหว่างการไป แสวงโชคเนาะ ต่างประเทศนะ ทำงานหรือความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเอง ในหน้าที่การงานของตัวเอง กับอะไรง่ายๆเลยค่ะคนรัก แลกกับการต้องอยู่ห่างกันแลกกับการต้องไม่ได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็บอกไปแล้วนะพฤษภไปค่ะมองจากหน้าไพ่นี่ไปแน่ๆนะคะก็คือมีโอกาสพวกนี้เข้ามาบางคนก็ไม่ต้องไปถึงขั้นต่างประเทศก็ได้แต่ก็จะมีโอกาสดีๆในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนแบบกระทันหันและเป็นการเปลี่ยนแบบที่ดีขึ้น มองแบบนั้นนะเพียงแต่ว่าเวลามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่หมอมองประเด็นแรกก่อนเลยคือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะได้ ไม่คิดว่าโอกาสนี้จะมาถึงเราไม่คิดว่าเราจะแบบถูกย้ายไปที่โน่นที่นี่ที่นั่นไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เลื่อนขั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีข้อเสนอดีๆนี้เข้ามาเป็นแบบนี้ค่ะบอกเลยพฤษภเดือนนี้ Tower ทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นแต่เวลามันเกิดขึ้นน่ะพฤษภต้องเลือกนะต้องเลือกเฮ้ยเอายังไงดีคว้าดีไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วพี่หมอมองว่าพฤษภคว้าแน่นอนนะคะพฤษภคว้าโอกาสนี้แน่ๆนะแล้วก็ จะบอกว่า ข้อเสียหรืออุปสรรคในเดือนนี้ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าขึ้นหม้อแล้วจะแบบว่าทุกอย่างรู้จักคำว่าขึ้นหม้อไหมคำพูดโบราณมาก็คือขาขึ้นนั่นแหละนะ ก็คือ อยากให้ ไอ้อะไรที่มันมาเร็วเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะไม่ได้หมายความว่า มันจะ สร้างปัญหาหรืออะไรให้เราขนาดนั้นค่ะแต่พี่หมอมองว่าบางทีมันก็มาพร้อมกับศัตรูหรือว่ามาพร้อมกับปัญหาเล็กๆน้อยๆนะให้เราต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นพยายามอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์นะถ้าคุณเจอศัตรูคุณก็อย่าใช้อารมณ์ไปสู้กับเขาให้ใช้ ความนิ่งที่พี่หมอเห็นในหน้าไพ่ใช้ประสบการณ์ใช้ความดีก็ได้ <laughs> นะใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะแล้วก็ใช้ ความรู้ความสามารถนะเราพูดเรื่องงานอยู่เนาะแล้วก็ใช้ความใจเย็น ค่อยๆแก้อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาหากคุณเจอศัตรูนะ เวลาแบบมีใครจะเข้ามา ชวนทะเลาะนะสร้างปัญหาหรือว่าหยิบยกเอาปัญหาอะไรมาใส่เราเนี่ย ชาวพฤษภจะต้องใช้สติ ใช้ประสบการณ์ในการทำงานเข้ามาแก้ไขแล้วก็ใช้ความใจเย็นประกอบมันก็จะผ่านทุกอย่างได้แบบสบายๆบางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะ เช่นคุณ หัวหน้าบอก ฉันว่าเธอเนี่ยควรจะไปก้าวหน้าอยู่ตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไปนะสั่งย้ายไปปรากฏว่า มันไปขัดแข้งขัดขาคนโน้นคนนี้พอย้ายไปแล้วเนี่ย คุณแค่ใช้ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา เดี๋ยวสุดท้ายคนเหล่านั้นจะยอมรับในตัวคุณ เขาจะเปลี่ยนจากศัตรูมีด้วยนะ มีโอกาสจะเปลี่ยนจากศัตรู หรือว่าคนที่แบบ ขัดกันเนี่ย กลายมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสนับสนุน support เราแทนได้ด้วยค่ะ ดวงพฤษภหลายคนเหมือนไปเล่นพวกการเมืองได้ด้วย แต่ไม่ได้บอกให้ไปเล่นนะ เหมือนในหน้าไพ่เนี่ย มันเป็น feel หน้าไพ่นักการเมืองได้ด้วยนะ เอาจริงนะ มีไหมอ่ะ มีใครอยู่ในเชิงนั้นไหม หรือถ้าไม่การเมืองจ๋าระดับประเทศก็ การเมืองในที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะนะ การเมืองในที่ทำงานคุณกำลังอยู่ใน part นั้น อยู่ในภาวะนั้นในเดือนนี้ แต่คุณจะผ่านไปได้ พี่หมอบอกเลย นะคะ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดี มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มาแบบไม่คาดฝัน รอตั้งหลักรับให้ดี แต่เป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องดีมันอาจจะพ่วงเนาะ พ่วงเอาอุปสรรคเล็กน้อยอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนี่ย เข้ามาให้เราได้แบบ แก้ไขหรือว่าตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ทำงานมากกว่า1งานนะ หมายถึงว่ามีความรับผิดชอบอยู่ในมือมากกว่า1อย่าง จะสร้างปัญหาให้เราไหม ก็มีบ้างนะ ถ้าเราไม่สามารถจะบริหารมันได้ดีพอเนี่ย มันก็อาจจะ เหมือนกับงานก็จะติดจะขัดบ้างนะคะ แต่ถ้าตั้งสติให้ดีอะ ย้ำคำนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ในขณะที่พี่หมอพูดว่าชาวพฤษภอาจจะไปเจอกับศัตรูนะ หรือว่ามีอุปสรรคขัดขวางเราได้เนี่ย เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีคนสนับสนุนเราเยอะอยู่เหมือนกันนะ เปรียบไปเหมือน คำสุภาษิตหรือสำนวนไทยอ่ะที่เขาพูดว่า คนรักเท่าผืนหนังปะคนชังเท่าผืนเสื่อกลัวพูดผิด <laughs> กลัวว่าตัวเองจะจำผิดนะคะแต่ใช่แหละประโยคนี้แหละนี่เลยเป็นคำอธิบาย นะคำอธิบาย บรรยากาศคนรอบตัวของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในเดือนกุมภาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คือมีคนรักคุณเป็นร้อยอะแต่ว่ามีคนจ้องทำลายคุณเพียงหนึ่ง คุณจะให้ความสำคัญกับใคร ใช่ไหมล่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองแล้วกันเนาะให้ดีก็พอแล้วแล้วก็ตั้งใจทำในส่วนของตัวเองให้ดีเดี๋ยวทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายของมันไปเองนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากสำหรับชาวราศีพฤษภพี่หมอชอบนะชอบหน้าไพ่ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างนะคะ การงานถือว่าโอเคนะ ถ้าให้คะแนนนี่เกือบเต็ม10เลยมันติดอุปสรรคนิดนึงเท่านั้นแหละนะคะ เรามาดูการเงินกันค่ะ การเงินของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภประจำเดือน กุมภาพันธ์ หนึ่งถ้วย The Devil The Emperor อัศวินเหรียญ ถ้าหนึ่งเหรียญมานี่ perfect เลย มารุ้นกันนะ 10 ไม้ 4ถ้วย 1ดาบ 6ถ้วย 2ไม้ <laughs> 4เหรียญแอบลุ้นไพ่1เหรียญให้ชาวพฤษภนะ มันจะติดเรื่องโชคลาภทันทีนะคะ เพราะว่ามีอัศวินเหรียญขึ้น แต่ว่า ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่จะบอกว่าชาวพฤษภเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์หลายคนมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แต่ไม่ใช่โชคลาภนะ พี่หมอยังไม่มองเป็นเกณฑ์โชคลาภมองเป็นทุกขลาภมากกว่า อย่างเช่น เดือนนี้ บางคนเนี่ยมีโอกาส ไปเสียเงินมาก่อนแล้วนะ เจอมิจฉาชีพหลอกก็ได้อะเอาแต่โดนหลอกไปเบาๆพอนะ โดนหลอกเงินไป ปรากฏว่า พอถูกเขาหลอกไปเนี่ย ก็ถอดใจแล้วนะพฤษภเนี่ย เอ้ยไม่ได้คืนหรอก แต่สุดท้ายก็ได้คืนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นฟีลเหมือนโชคดีมากกว่า แต่ไม่ใช่โชคลาภเนาะมันจะต้องใช้คำนี้เนาะมันไม่ใช่โชคลาภที่ได้มาแบบ เพิ่มเข้ามาลาภลอยเนี่ยมันจะเป็นเงินที่เพิ่มจากเดิมของเราโดยเราไม่ต้องทำอะไรถูกไหมอันนี้เรียกว่าลาภลอย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนโชคดีได้คืนอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้คืนแล้วนะเหมือนฟลุกอะได้คืนเฉยปรากฏว่าไปแจ้งความ เฮ้ยถ้าพูดเดี๋ยวพี่หมอจะโดนหมิ่นประมาทแน่ <laughs> ถ้าจะบอกว่ายังไงแต่มันก็คือ เอาเป็นว่าไปแจ้งความแล้วเราก็ไม่ได้คิดเนาะคนโดนเยอะใช้คำนี้ดีกว่าคนโดนเยอะนะคดีในมือคุณตำรวจเนี่ยเขาก็เยอะเขาอาจจะทำงานไม่ทันเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรปรากฏว่าเฮ้ยพอไปแจ้งความไม่นาน ได้คืน เจอตำรวจที่แบบ เขามีคดีในมือน้อย <laughs> ประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละค่ะถือว่าเป็น โชคดีทางการเงินมากกว่าสำหรับพี่หมอนะชาวพฤษภจะมีเกณฑ์พวกนี้เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็ เรามาส่องรายรับรายจ่าย สำหรับคนที่ทำงานประจำรายได้ทางเดียวเราตัดรายรับทิ้งเดี๋ยวรอฟังรายจ่ายแล้วกันนะคะเพราะโชคลาภพูดไปแล้วนะ ก็สำหรับคนที่มีงาน มีรายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วกันนะคะรายได้แบบ เป็นพวกฟรีแลนซ์อาชีพอิสระต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเงินเดือนนี้ก็ยังเข้าดีอยู่นะคะยังค่อนข้างดีเลยแหละเพียงแต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องรายจ่ายมารอนะคะแล้วก็ ถือว่า เป็นช่วงเดือนที่ มีเกณฑ์ในการจะลงทุนอะไรเพิ่มด้วยนะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นนะคะแต่ถ้าถามมองจากหน้าไพ่คิดว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนมากกว่าจะทำจริงนะที่พี่หมอเห็นนะวางแผนก่อนคิดก่อนแล้วก็บางคนจะมีแบบ หุ้นส่วนเก่าๆหรือว่า เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวนะคะเข้ามา ชักชวนไปทำนู่นทำนี้มาเจรจามาคุยแต่เราจะคิดก่อนเก็บเอาสิ่งที่เขามาเสนอเราเนี่ยมาคิดมาวางแผนก่อนเราทำได้ไหมทำแล้วออกมาดีไหมแต่ก็จะมีเกณฑ์พวกนี้เข้ามา วนๆเวียนๆให้ข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ รายรับ พิเศษ ถ้าเป็นสายเทรดเนี่ยพอได้เล็กๆน้อยๆเสมอตัวดีกว่านะ แต่ก็ มันจะไปได้แบบนี้ใครที่เป็นพวกนักลงทุนเทรดอะไรเงี้ยพวกเทรดหุ้นอะไรเงี้ยค่ะ คุณ คิดว่าคุณจะได้กำไรจากหุ้นตัวนี้ แต่จริงๆคุณไปได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะพี่หมอมองแบบนี้นะมันมีโอกาสอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะก็มองอะไรกว้างๆแล้วกันนะอย่าคิดอะไรแคบๆนะคะแล้วก็ รายจ่ายเนี่ยแหละปัญหาคือ รายจ่ายของชาวพฤษภเดือนนี้มันค่อนข้างเยอะค่ะมีรายจ่ายเข้ามา เยอะกว่าปกติแต่ถามว่าพฤษภเนี่ยสามารถจัดการบริหาร ได้ไหมก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะยังทำได้ค่อนข้างดีแต่มันจะมีฟีลของความแบบ หาเงินหาเงินหาเงินทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ไปเงินเนี่ยไปอยู่กับ ค่าใช้จ่ายซะเยอะอะมันค่อนข้างแบบเซ็งๆเบื่อๆแล้วก็ บางคนเนี่ยนึกอยากจะ เก็บออมนะเดือนนี้ทำยังไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่ามันถูกค่าใช้จ่ายมาเบียดเบียนไปก่อนแต่ก็ ไม่ได้แย่นะมันไม่ได้ติดลบนะข้อดีคือเราไม่ติดลบไงคะมันออกแนวเสมอตัวแต่เอาเป็นว่า ยังไม่เหมาะกับการลงทุนเพิ่ม ยังไม่ใช่เดือนที่คุณสามารถจะออมเงินได้อย่างที่คาดหวังเอาแบบนี้ดีกว่าแต่คุณก็มีโชคดีทางการเงินอยู่บ้างเสียอะไรไปจะได้คืนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภโชคลาภอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นไม่เด่นเลยแหละ <laughs> สำหรับพี่หมอนะขึ้นเดวิลด้วยนะมองว่าเสียมากกว่าได้ด้วยซ้ำนะถ้าใครเป็นสายนัก ลงทุนแบบแสวงโชคอะที่ไม่ใช่การเทรดเนี่ยก็ อยากจะให้ เอาแต่พอดีแล้วกันนะคะเล็กๆน้อยๆนะสนุกสนุกขำๆอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะนะมันก็จะได้เสมอตัว นะหรืออาจจะได้เลยจากที่เราเสียไปนิดหน่อยสมมุติว่าคุณเล่น อันนี้เราเจาะจงไปที่10วันที่1หรือวันที่16เลยแล้วกันนะ คือลองเสี่ยงดูอย่างเงี้ยปรากฏว่าได้กลับมาเนี่ยเหมือนเท่าเงินที่เราไปเล่นอะ ประมาณนั้นนะคะมันก็เลยออกแนวเสมอตัวละกันนะ ส่วนกรณีของคนที่มีลูกหนี้ เดือนนี้พี่หมอมองว่า มันเหมือนอยู่ในข้อตกลงเงื่อนไขสัญญากันอยู่แล้วล่ะค่ะเหมือน มันมีการเจรจามาก่อนหน้าเดือนกุมภาและว่าจะเอามาคืนหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปอะนะ แล้วชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความคาดหวัง นะต้องบอกว่าอย่าคาดหวังค่ะไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังจำคำนี้เลยนะ เพราะถามว่ามันจะไม่ได้คืนหรอพี่หมอคือพี่หมอคิดว่า เงินยังไม่สูญนะแต่ เขาก็อาจจะมีเกณฑ์ของการมาขอผัดผ่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจ่ายไม่ครบยังมีเกณฑ์พวกนี้ขึ้นอยู่ค่ะมันก็เลยยังไม่ค่อยสนับสนุน support เราในเรื่องของลูกหนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็ ไอเกณฑ์ได้เงินแบบฟลุกๆเนี่ยบางคนน่ะมีเกณฑ์ได้เงินที่คุณลงทุนอะไรเอาไว้นานแล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องดีพี่หมอขอใช้คำว่าทุกคนเลยแล้วกันนะทุกคนที่ฟังอยู่ถ้าใคร มีการลงทุนอะไรเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะเดือนนี้คุณจะได้เหมือนพวกดอกเบี้ยกำไรกลับมาค่ะนะแต่ได้มาก็มีเงินมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเรื่องรอให้คุณได้จ่ายเลยนะแต่ข้อดีมันนะมันมีข้อดีนะยังไงก็คือมีข้อดีนะ คุณไม่ต้องควักเงินในเดือนนี้เงินเดือนคุณไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเอามาจ่ายกับเรื่องนี้เห็นปะหรือว่าไม่ต้องควักเงินเก็บมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์การงานและการเงินค่ะของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภถือว่าการงานดีนะพี่หมอชอบการงานยังชอบไพ่การงานของชาวพฤษภอยู่ ส่วนการเงินเองเนี่ย สำหรับพี่หมอคือมันก็ไม่ได้แย่เราพูดกันตรงๆนะคะแต่มันอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ หวือหวาหรือว่ามีโชคลาภลาภลอยแบบเด่นๆเข้ามาบางคนเวลาฟังการเงินก็คาดหวังเรื่องพวกนั้นแต่ถ้าใครไม่ได้คาดหวังให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะประคองสถานการณ์การเงินไปได้ไหมรายรับรายจ่ายเป็นยังไงอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ อ่านรายจ่ายให้แล้วกันนะรายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยพี่หมอมองว่าก็ยังหมดกับเรื่อง หน้าที่ความรับผิดชอบอะค่ะค่ารถค่าบ้านค่ากินคนในครอบครัวการดูแล บริวารลูกน้องต่างๆนะคะแต่ก็ยังบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีนะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์การงานและการเงินของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนรอฟังความรักความสัมพันธ์และสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็คลิปอื่นๆในปีนี้เนี่ยอยากให้รอติดตามกันไปเรื่อยๆพี่หมอมีความตั้งใจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอดูดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มทำจริงจังขนาดนั้นแต่คิดว่าปีนี้นะคะจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยถ้าใครติดตามกันไปเรื่อยๆก็จะได้เห็นความเติบโตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของช่องนะคะอยากให้อยู่ support เป็นกำลังใจให้การรวมถึงอยู่คอมเมนต์แนะนำติชมกันด้วยนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวพฤษภสวัสดีค่ะ